ผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับอยู่กับผมจานเบ้นนะครับวันนี้อยู่ในเกม ROV นะครับ นะฮะวันนี้ เราจะมาเล่น Dextra นะครับ เป็น fighter ใช่ไหมครับแต่ผมจะเอา Dextra ไปเล่น support นะครับเป็นโลมมิ่งนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวแม่งโคตรโหดเล่นง่ายด้วยนะครับแบบ โอ้เป็นโลมมิ่งมันก็ดีเหมือนกันปกติเราจะเล่นแบบเป็นแนว fighter ก็คือแบบออกโจมตีด้วยนะครับแต่ทีนี้เราจะแบบ support เลย นะออกเกาะอย่างเดียวรับตีนให้เพื่อนเนี่ยก็ไปติดตามรับชมได้เลยครับผม
Get ready.
บินไปแล้ว มันน่าจะแบบเลยไปถึงนู่นนะ
<laughs> ไปหน้าป้อมนู่นเลยปะ
เอ้ยพี่ต้องเล่นเลนไหนวะเนี่ย ใช่เหรอที่รักอยู่บนเหรอ
ใช่ค่ะ
From now on,
เออถูกแล้วถูกแล้ว
your life is my life.
มาอะไรคะคุณอะ
เดี๋ยวเล่นซับให้
อีแครี่อะต้องลงไปอยู่ที่ร้านข้างล่าง
เออก็แวนไง
We've traveled for so long. When will it end?
แล้วมันทำอะไรอยู่นะเราไปแย่งเขาฟาร์มทำไมวะนะ เอ้ย โดนแล้ว เออเล่นมันเลย โอ้โหมีแฟดอีก
ไปต่อไม่รอแล้วเนาะ กองอะไรกันข้างล่างวะนะ
เขาไฟกันอยู่
<laughs>
มันตายแล้ว มาถึงก็จะตายอ่ะ
เชี่ย
ไม่โดนเว้ย ถอยก่อนเพื่อน โอ้มัน เรียบร้อยวิบคาบอล เรามาแล้วเรามาแล้ว
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อ้าว
อะไรกันคะ
คาบอล หัวเราะแห้งเลยเฮ้ยวิบเก่งนะ ตัวมันแบบยิงไกลอะ ทันป้อมเลยเวลา
We've traveled for so long.
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
When will it end?
บอกเขาทำไมว่าเขาจะได้ยินเรา
เปิดไมค์
ไม่เอา กดดันรัวๆเลยเว้ย เอาให้เล่นยากเลย เอา โคตรกดดันเลยอะ เออ มังกร
Say the word and I'll be there.
อ้าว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 
กลางจากกลาง
ทีละก็ลงมาเติมกลางให้หน่อย
ไอ้นี่มันอยู่ข้างบน
เรียบร้อย
From now on,
เดี๋ยว carry ไอ้เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยว mage มันก็ลงมาเองอะ ถ้าข้างล่างโดนหนักๆอะ
Just say the word and I'll be there.
อุ๊ย มาเร็วจัง
Carry ทำไรจ๊ะ carry
เติมเลือดไงกลับบ้านเติมเลือด เฮ้ย อุ้ยแม่งโคตรหนืดเลยเว้ย โอ้โหแม่ง ทำอะไรเขาไม่ได้เลยเมื่อกี้ ไม่หาย แล้วเมด เฮ้ยกลางอะ โอ้เอ้ย เมดกู
เชี่ย โอ้โห อะไรของคุณ อะไรของคุณ
อะไรของพวกมึงฮะ อะไรของพวกคุณวะ อะไรของพวกคุณวะ
ล่างล่าง
มันกลางแม่งเลยกลางสำคัญกว่า หัวแล้ว โอ้โห
ไม่ได้สักป้อม
ได้แต่ ตัวอย่างเดียวใจเย็นเดี๋ยวเราก็ได้เล่นเลดเกมอ่ะ เอาไหวอยู่ มาโอ้โห แฟดเก่งกันจัง นี่มันไล่หวดกันยับเลยว่ะ ป้อมเปิมไม่สนละเกมเนี้ย เอาให้ตาย เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ใจเย็นขอเคลียร์คลิปก่อนครับ
เอาไอ้เชี่ยเอ้ย ครับร่มครับร่ม
ลืมไปว่า
นี่คุณจะมาเอาฉันในป้อมเหรอ
ตาย เล่นโคตรลึกเลยเมื่อกี้ลืมไปว่าป้อมล่างแตกแล้ว โอ้ยโอ้โห เทล มีใครจะเก็บเทลได้บ้าง ตายห่าไป
โอ้ยมันเอาป้อมหมดแล้วจ้าพี่น้อง
เออ
เล่นอะไรกันเนี่ยทีมเราอะ
<laughs> ที่เรามันเน้นคิวไงวะ เอากลางให้ได้อะเชื่อดิ
Just say the word and I'll be there.
เอากลางคืนเอากลางคืน
เอากลางให้ได้เลยมันอยู่บนสองเนี่ย
ก็ดีแล้วยื้อไว้
เอื้อ มาช้าจังเลยปริญญา
Traveled for so long. When will it end?
กำลังขึ้นไป
ตายไปแล้ว
อ้าวเหรอ ไม่บอกคนอื่นเขา <laughs> เอาแม่งเลยแวนเอาแม่งเลยเอา แม่งเลยเพื่อนเอามาดิซานิสยังไงวะ ยังไงวะ ยังไงวะฮะ ยังไงวะฮะ หืม เอาเอา อ้าว ลงดีกว่าเว้ย ไหลป้อมดีกว่า เฮ้ยเทลข้างล่างไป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  อยากกระทืบแม่งเลย อยู่ไหน นั่นแน่หายไปไหนวะ
Traveled for so long. When will it end?
เอา
โอ้ย
อย่าหิวอย่าหิว
หิวตีน
ถอยเอามาก่อนอย่าหิว
Just say the word and I'll be there.
เยี่ยมมากเลยเพื่อน
เรียบร้อยดิ
อุ้ยช้าจังวะเอเลน
เรียบร้อยดิ
กากจังวะตาเนี่ย
เออโอ้ยเพื่อนใช้อันติได้ถูกเวลามาก อะไรของมึงวะ ตายห่าไปซะ เรียบร้อย โอ้ยทีมเรากู๊ดทีมครับ จบเร็วๆเลยไหมล่ะ8 นาที อะไรอะไรอะไรซานิสอะไรของมึงอะไรของคุณอะไรของคุณครับ MVP นั่นไงวัยรุ่นพูลวิลล่า โคตรเก่งเลยอ่ะ เด็กต่อเด็กแต้ ยืนแบบ โคตรโหด เราใช้อันติด้วยนะยอด กดไลค์ตัวเองได้ปะ <laughs> อือหือนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ fighter support ไป15แล้ว โอเคครับเป็นไงกันบ้างนะ Dextra ผมว่าแม่งโหดนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะแบบเฮ้ยออก support เป็นโรมมิ่งมันก็ได้เหมือนกันเลยแบบแล้วมันเดินเร็วด้วยแบบเติมเกมโคตรดี นะแต่ผมว่าคนก็เล่นกันเยอะแล้วล่ะอันนี้นะครับแต่แบบเอ้ยผมไม่เคยไง ก็ตกใจนิดนึงว่าเอ้ยทำไมตัวมันเก่งจังวะนะครับโอเคยังไงถ้าเกิดชอบคลิปของจานเบนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับ ROV วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม